สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากคือเก่าละค่ะพี่น้อง แนวทางสองตัวบน เจ้านี้แม่นมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วกระถูกกับเจ้านี้นำมันไปชนกันก็เลขผู้ใหญ่ใจดี อันนี้ก็ชนกัน 9009 หางเดียว จัดเต็มๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้มาหลายหางแน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง งวดก่อนนั้นให้สามหาง งวดนี้ให้มาหกหางค่ะ งวดก่อน 09 ดันลงล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมดาสิเป็นสองตัวบน แต่ว่างวดนี้สิมาบนหรือมาล่างก็บ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปชนกับผู้ใหญ่ใจดี 04 เด้อจ้าพี่น้องจ้า โปรดสังเกตเด้อค่ะ มีชนตัวหนึ่งเด้อค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี 80 82 84 02 04 แล้วก็ 24 เด้อจ้าพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ เลขมีชนกันอยู่หางเดียวคือ 0440 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วชน 9009 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ชน 04 สิมาบนหรือมาล่างอีกสำหรับคลิปนี้ สำหรับงวดนี้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นของสาวสวนแตงค่ะพี่น้องค่ะ สาวสวนแตงก็สิมี 03 05 07 05 07 ก็ไปชนกับไอ้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวกันก็สิมี 917 907 905 19 17 15 605 แล้วก็ 615 จากเลขเก้ากลับตีลังกากลับเป็นเลข 6 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 38 83 เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล แอดสวนแตงนำเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนำมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ให้ได้ร่ำได้รวยนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขเด็ดเลขแม่นช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสาวสวนแตงนะคะ ใครไม่รักไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ใครรักใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยจ้า อันนี้เป็นของแม่ทำเนียนค่ะพี่น้องค่ะ แม่ทำเนียนกับแม่จำเนียนนี่คล้ายๆกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แม่ทำเนียน เลขเพิ่นสิมี 10 โต 10 หาง ก็เข้าดูเข้าบ่อยคือกันค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 อันนี้เป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เดือน 2 ปี 67 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ